เฮ้ย ฉันคือสาวคนใหม่ที่สวยมาก มีแต่ใครๆก็จ้องมอง โอ้ยสวยจังนะเนี่ย นั่นมัน ซากินะนี่นะ โอ้โห นี่มาอย่างสวยแล้วก็มีหูฟังติดอยู่ที่ เอ๊ะ มีหูฟังคล้องคอด้วย โอ้โห สวยมากวันนี้ซากินะ วันนี้ซากินะดูเรียบร้อยแปลกๆให้ทุกคน เฮ้ย พวกบ้านนี่พูดมากจริงๆเลย มาแล้วเนี่ย เอ๊ะ แล้วนั่นมัน ใครล่ะ ช่างมันเถอะ จะเป็นใครก็ช่าง แต่ฉันขอแค่ฉันจะเรียน วันนี้ฉันมาเพื่อเรียน โดยเฉพาะ ใครนั่นน่ะ เออ สวัสดีสิ เออ สวัสดี ใครเนี่ย นี่ไม่ทราบว่าห้องฉันไปหายไปไหนหมดเนี่ย เออ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันก็นั่งรอคนอยู่นั่นแหละ อาจจะไปฉี่มั้ง ใครจะไปฉี่ยกห้องฮะ งั้นเราไปหาคนไหมล่ะ ทำไมหน้าคุ้นๆนะเนี่ย อะไรเหรอ เปล่าไม่มีอะไร ไปหาคนก็ไปหาคน งั้นโอเคไปกันเลยนะ เฮ้ย ไม่น่าเชื่ออยู่ก็หายไปหมดเลย นั่นน่ะสิอยู่ก็หายไปหมด เอ๊ะ อะไรเหรอเธอ ว่าแต่ แล้วยูโตะล่ะ นี่นายรู้จักคนที่ชื่อว่ายูโตะไหม ยูโตะ เอ๊ะ นั่นมันก็ฉันเองนี่นะ อะไรฉันเอง เนี่ยยูโตะ ไม่ใช่ ฉันไม่ใช่ว่าคือยูโตะ อ้าว เขาไม่เชื่อว่าเราคือยูโตะ แต่ว่าเราคือยูโตะจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย แล้วนี่มันใครเนี่ยที่ฉันให้มาอยู่เนี่ย ยูโตะหายไปไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย วิ่งวิ่ง นี่ซากินะเธอรอฉันบ้างสิ เอ๊ะทำไมเสียงคุ้นๆเนี่ย นี่อย่าบอกนะว่า นายคือยูโตะน่ะ เอ๊ะ ก็ใช่นะสิ ฉันเองยูโตะ แหม ถ้าเป็นเนียนไม่เป็นโกโจนะ ไม่เนียนเลย เหนื่อยชะมัดเลย ฉันต้องเดินกลับบ้านแล้วเนี่ย เฮ้ย วิ่งโคตรเหนื่อยเลยวันนี้ ฉันต้องรีบกลับบ้านด่วนแล้วล่ะ ไอ้พวกนั้นมันยังซ้อมไม่เสร็จ <coughs> ไม่ใช่สิ พวกมันยัง เฮ้ย ไม่ไหวจะพูดเลย เหนื่อย เฮ้ย พวกมันยังสอบไม่ผ่านนะสิ งั้นก็ฉันก็จะกลับบ้านแล้วกันนะเนี่ย หืม นี่มันตู้กดน้ำงั้นเหรอ ดีเลย ฉันกำลังหิวน้ำ ขอดื่มน้ำด้วยละกัน โอ้ย โอ๊ย น้ำรสอะไรเนี่ย ห่วยแตกชะมัด งั้นเอารสนี้ละกันนะ เออ อันนี้พอใช้ได้เลย เฮ้ย แต่ว่าก็ยังเหนื่อยนะเนี่ย เฮ้ย เหนื่อยชะมัดเลย เฮ้ย โอ๊ย ดูโคตรเหนื่อยเลย โอ๊ย โกโจ แต่งคอสเพลย์มา โอ้โห ไม่ได้เรื่องเลยเรา เหนื่อยชะมัดเดินไป โอ้ย ติดอะไรเนี่ย โอ้โห โคตรเหนื่อยเลยวันนี้ จะมีน้ำอะไรให้ฉันกินไหมนะ แถวนี้น่ะ เอ๊ะ นั่นมันใครน่ะ หน้าคุ้นๆ แต่ว่าตอนนี้ ฉันกระหายน้ำอย่างมาก ขอกินกาแฟสักแก้วหนึ่ง เฮ้ โคลาสิ พอได้กินโคลามาก็รู้สึกดีขึ้นหน่อยนึง แต่ว่า นั่นมันใครน่ะ ท่าทางจะเหนื่อยหนักมาก ซื้อไปให้สักแก้วแล้วกัน เอาเป็น กรีนทีชาเขียวแล้วกันนะเนี่ย ดูสิ โอ๊ย เหนื่อย เหนื่อยชะมัดเลย นั่นมันรู้สึกมันจะเป็นซากินะนี่นะ นี่ซากินะ ใครเรียกฉันเนี่ย กินสิ ขอบคุณนะสำหรับชา กำลังเหนื่อยพอดีเลย เอ๊ะ นี่มันใครเนี่ย ฮะ ไอโกโจเหรอเนี่ย ใช่ฉันเอง อ๋อ ไอ้บ้านี่ไม่ต้องเอามาให้ฉันกินเลยนะ ฉันไม่กินหรอก แต่ว่าเธอกินแล้วนี่ ฉันก็จะกลับต่อ มีแรงและเดินได้ต่อ อ้าว ไม่ขอบคุณกันนะ อ้าว มีความสุขจริงๆเลยไปละกัน โอ้ย ชนชนชน โอ้ย อะไรของนางเนี่ย งั้นฉันก็กลับบ้านด้วยละกันนะ โอ้ย กลับบ้านดีกว่า วันนี้มีความสุขจริงๆเลย ให้มันใครวิ่งอยู่ด้านหน้าน่ะ โอ้โห เห็นชัดเลย ไอหัวขาวนั่นนี่เอง วันนี้ฉันอุตส่าห์มีความสุขนะ โห ไปแล้วเหรอเนี่ย ดูสิ ไปเร็วมาก ไปดีกว่าแล้ว <laughs> นั่นมัน สาวน้อย แม่สาวน้อยซากินะนี่นะ โอ้โห นี่ร่าเริงเฮ สวัสดีค่ะผอ.สวัสดีจ้าซากินะ วันนี้ทำไมร่าเริงแปลกๆ อ๋อ พอดีว่าได้กินชาเขียวนะคะ โอ้ย เหนื่อยใช่ไหม คราวนี้ต้องเดินละเหนื่อย เอ๊ะ โอ้มีความสุขจริงๆเลย เอ๊ะ นั่นมันซากินะเองนะหนีดีกว่าซ่อนซ่อนซ่อน เอ๊ะ เมื่อกี้อะไรหัวขาวๆเนี่ย แวบๆ เข้าบ้านด่วนเลยตอนนี้ อย่าให้นางรู้เด็ดขาดว่านี่คือฉันเอง กระเป๋าบ้านฉันเยอะมาก แอบดูแล้วกัน ฮ่ามีความสุขจริงๆเลยนะเนี่ยวันนี้ เดินเที่ยวไปแล้วกันนะ ฮ่าฮ่าฮ่ามีความสุข เอ๊ะ เสียงตีนใครเนี่ย นั่นไง โอ้โห ร่าเริงมากกว่าปกติ หืม หืม ใครน่ะ นั่นมัน ไอโกโจบ้านนี่นะมาทำอะไรบ้านยูโตะเนี่ย ไอโกโจบ้าแกจะมาขโมยบ้านยูโตะเหรอฮะ ไอโกโจบ้าแกอยากที่จะมาขโมยบ้านของยูโตะนะ โอ้เดี๋ยวก่อนสิ เฮ้ยเชี่ยว อ้าวเฮ้ยสกินะทำไมเธอจำฉันไม่ได้ อะไรของเธอเนี่ย ฮะดูยังไงก็ไม่ใช่ยูโตะ มันคือนางคนอื่น ต้องรีบไปด่วนแล้วล่ะ เฮ้ย เอ๊ะนั่นมันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นางจะมาแล้วเหรอเนี่ย โอ้โอ้กอดโอ้กอด โอ้ my god นั่นนางจะมาแล้วเหรอ แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว เพ่นดีกว่า นอนนอนนอนหลับดีกว่า ฮะอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะไอ้โจรบ้าไอ้โจรบ้าเอ๊ะหายไปไหนน่ะ เอ๊ะ ทำไมหายไปเร็วจริงๆแล้วเนี่ย หนอยไอ้โจรบ้าเอ๊ะใครน่ะโอ้ไม่มีอะไรทุกคน มันอยู่ในบ้านยูโตะ ไอ้โกโจบ้านนั่นที่โรงเรียน นี่ อยู่นี่ใช่ไหมฮะ ต้องเป็นห้องนี้ เอ๊ะ โอ้บูอย่าทีผมฮะ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ แต่มันก็เหลือแค่ห้องนี้เท่านั้นแหละ งั้นลุยเลยละกัน ลุยเลย เอ๊ะนั่นมันไอโกโจนี่นะ นี่มันแกเองเหรอ ไอโกโจโอ้ยอะไรเนี่ยเอ๊ะ นี่สกินะเธอใจเย็นๆได้ไหมเนี่ยฉันก็เพื่อนเธอยังไงล่ะ ยูโตะนะยูโตะ ใครจะเชื่อว่ายูโตะล่ะฮะ แกไม่ใช่ยูโตะอ้าวเฮ้ยฉันไม่ใช่ยูโตะได้ไง ไปโรงพักไปโรงพักอ้าวเฮ้ยฉัน ว่าฉันเองไงยูโตะ อ้าว ทำไมเธอถึงต้องมาลากฉันแบบนี้ด้วยนะ ฮะ ก็นายมันเป็นคนบ้า อ้าวเฮ้ยเอาเฮ้ย ฮะ รีบๆลากมันเลยฮะ ชิวๆนี่แหละ อ้าว อะไรกันเนี่ย ฉันทำอะไรผิดโอ๊ยโอ๊ยโดนลากแบบเนี่ย โอ้โหสวัสดีค่ะโอ้ยอุ๊ยเขาลากอะไรกันตรงถนนเนี่ย ฮะคุณตำรวจค่ะคุณตำรวจนี่นะคะโจร สวัสดีค่ะดิฉัน นางสาวไอโยนะคะ มีอะไรก็แจ้งให้ทราบเลยนะคะดิฉันพร้อมช่วยเสมอค่ะ นี่นะคะ พร้อมช่วยไหมคะนายคนนี้นะคะโจร โจรเหรอคะ งั้นก็เอาไปให้หัวหน้าเขานะคะเฮ้ยเธอทิ้งเดี๋ยวสิฉัน เอ้ยเธอทิ้งก่อน นี่คะคุณ ตำรวจ สวัสดีครับกับผมนายเคนริคินะครับ เอ้ยเคนใช่แล้วครับผมเคนริกินะครับหรือว่ากิก็ได้นะครับเรียกผมยังไงก็เรียกไปเถอะครับ นี่ค่ะโจรจับเลยค่ะ ในข้อหาที่บุกบ้านนายยูโตะนะคะนายไทกะยูโตะ เออ นี่ คุณตำรวจผมเองก็ผมก็คือยูโตะนะครับผมไม่ใช่ใครที่ไหนเลย ผมก็เป็นยูโตะนะครับผมไม่ใช่ โจรผมก็คือคนเดียวกันโอ้โห โอ้โห หล่ออะไรขนาดนี้เนี่ยตำรวจจับไม่ลงอ่ะนะครับคุณผู้หญิงเอ๊ะอะไรกัน เขาหล่อเกินไปที่ตำรวจจะจับนะครับ <laughs> อะไรกันเนี่ยตำรวจก็เข้าข้างมันด้วยเหรอเนี่ยอะไรกัน ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ใช่คนผิดเธออะไรของเธอเนี่ย อ้าว อะไรของเธอเนี่ยเธอนี่มันโง่มันควายจริงๆนะเนี่ย ไม่คิดว่าสกินะของฉันจะโง่แล้วก็ควายอะไรขนาดนี้ เอ๊ะ นี่ยูโตะนายกล้าด่าว่าฉันควายงั้นเหรอ ก็ใช่นะสิ ฮะนายก็เหมือนกันแล้วแหละควาย อ้าว เนี่ยมาทำควายกันสองคนได้ไงเนี่ย อย่ามาทะเลาะในสถานีตำรวจนะครับ นั่นแหละ ควาย ควายแล้วก็ควาย ฮะ นี่คุณนั่นแหละ ควาย ไม่ใช่คุณสิ ซากินะอะไรควาย แหม เห็นไหมคะ มันบอกแล้วว่าคุณแสดงว่าไม่ใช่รู้จักกันค่ะ แสดงว่าคือควาย อ้าว อะไรกันเนี่ย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย งั้นก็โดนจับไปนะครับ นี่ ควายจ้าสวัสดีจ้า อะไรกัน ฉันไม่ได้ผิด เปิดประตูแล้วนะเว้ย ไม่ต้องคิดจะออกมาเลยจ้ะ อ้าว อยู่ข้างนอก นั่นอยู่ข้างในไปแหละ เอาเฮ้ย <laughs> นี่มันควายของแท้นะเนี่ย ฉันไม่น่าเชื่อ <laughs> อะไรกัน มาจับโกโจอย่างฉันไม่ได้นะ <laughs> นี่เธอ มาทำให้ฉันโกรธนะ เดี๋ยวฉันจะแปลง แต่ฉันกางอาณาเขตซะเลยเนี่ย <laughs> ใครมันกางอาณาเขตได้ฮะ บอกความจริงก็ได้ ฉันไม่ใช่ยูโตะหรอก ฮ่าฮ่าฮ่าฮะ ไอยูโตะน่ะ มันถูกเอเลี่ยนจับไปแล้วโน ฮะ อะไรกันแล้ว แกบอกว่ายูโตะ หมายความว่ายังไงอ่ะ ก็ฉันก็จะไปช่วยไอยูโตะยังไงล่ะ ฉันก็ไม่ได้ปล้นบ้านเขาด้วยนะ ฉันก็แค่จะเอาของไปให้เขา ฮ่าฮ่า เขาอยู่นอกโลกจะขึ้นไปได้ไงฮะ นี่ก็ควายไปอีก อ้าว อะไรของเธอเนี่ย ไม่คิดว่าจะมีคนที่มันควายขนาดนี้นะเนี่ย เฮ้ย เธอนี่ก็ เฮ้ย ฉันทำอะไรผิด ฉันก็แค่จะช่วยโลก เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ย <laughs> ควายในขนาดนี้ดูสิ นี่น่ะ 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 เฮ้ย อะไรกัน ได้เธอทำแบบนี้ใช่ไหม ต้องเจอดี ฉันยอมรับฉันไม่ใช่ยูโตะ ฉันก็แค่จะเอาของไปให้เขาแค่นั้นแหละ ไม่ต้องมายอมรับอะไรหรอก เห็นไหม แกยอมรับแล้วเหรอ บอกแล้วว่าแกไม่ใช่ยูโตะ ฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ะ ทำไม มันหายไปแล้วนะ เอ๊ะ มันหายไปไหนวะเนี่ย เอ๊ะ แต่ว่านี่มันเงาอะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่า นั่นมันไอโกโจนี่นะ ฮ่าฮ่าฮ่าแน่จริงเธอก็ขึ้นมาดิ ไอโกโจบ้าดูสิฮ่าฮ่าฮ่า ดูสิกากขนาดนั้นเหรอเนี่ย ดูสิซากินะซากินะฮ่าฮ่าฮ่า ลงมาเดี๋ยวนี้ <coughs> ลงมาเดี๋ยวนี้นะเธอ เธอจะยอมลงไปเหรอฮ่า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  สะใจจริงๆเลยนะเนี่ย ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า ดูสิ ดูสิ ฮ่าฮ่าฮ่าแน่จริงก็ขึ้นมาจับฉันสิ ฮ่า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 ลงมาก็ได้ลงมาแล้วฮ่า ฮ่าฮ่าฉันยัง ไม่หัวเราะจบเลยนะฮ่าฮ่า หน่อย เจ้าบ้านี่ฉันจะสั่งสอนสักหน่อย ให้ฉันสั่งสอนไหมจ๊ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอ๊ย นี่แน่ นี่แน่ เออเสียงแล้วเนี่ยเออ <laughs> เอ๊ะ นี่มันไอเกอเจอนี่แน่ <laughs> ตายแล้วเหรอ เน่ อยากขวางฉันได้ไหมเนี่ย โอ๊ยช่วยด้วย นี่กระทืบ กระทืบนางให้แหลกไปเลย ปุ๊บ เฮ้อ แล้วนั่นก็คือบทลงโทษของเกอที่ไม่ยอมเชื่อคนอื่น มัวแต่ด่าเขาไม่มัวแต่ด่าคนอื่น ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs>